ขอบคุณนะคะพี่โมเดลที่รักหนูขนาดนี้
จูจีกันเสร็จหรือยังจ๊ะ
อ้าว พิมพ์มานานแล้วเหรอ
ก็ นานพอที่จะเห็นพวกเธอสองคนเนี่ย สวีทกันไง
เพราะคนมันคลั่งรักดีครับน้องพิมพ์ ใช่ไหม
พิมพ์ วันนี้พี่โมเดลกับพิมพ์ไปบริษัทพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับไปกินข้าวด้วยนะไปเถอะน้องพิมพ์เดี๋ยวเริ่มงานวันแรกเข้าสายจะดูไม่ดีนะ
นี่เพื่อนสนิทเจ้าของบริษัทนะจ๊ะ ใครจะกล้านินทา
นั่นสิ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปนะจ๊ะ
อะค่ะ
ไปครับ
อุ๊ย วันนี้วันครบรอบนี่นะ ลืมได้ไงเนี่ยรีบออกไปซื้อของขวัญให้พี่โมเดลดีกว่า โอ๊ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ โจรขโมยกระเป๋าช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋า
เฮ้ย ยุ่งอะไรกับแฟนกูวะ ฮะ อยู่นี่นี่
ใจเย็นๆค่ะพี่โมเดล เมื่อกี้มีโจรมากระชากกระเป๋าหนู
จริงเหรออิงฟ้า แล้วไปมึงอะ
เดี๋ยวนาย
อิงฟ้า เก็บเล่นมันกลับมาทำไม มันน่ากลัวจะตายน่ะ
อะไร
นี่ นายมาทำงานกับฉันไหม
ฮะ อิงฟ้านี่หนูคิดอะไรของหนูอยู่เนี่ย
ก็เขาช่วยอิงฟ้าอิงฟ้าก็แค่อยากตอบแทน ว่าไงนาย มาเป็นบริการฉันไหม ฉันจะจ้างนายเดือนละ100,000
โอ้ อัดคนนี้ได้เงินตั้ง100,000เลยเหรอ
ไม่ได้ให้อัดคนห้ามมาดูแลฉันต่างหากว่าไงตกลงไหม
เออดิว
เราตกลงวันนี้พี่โมเดลจะพาไปดินเนอร์ที่ไหนคะ
ขอโทษนะอิงฟ้า พอดีว่าวันนี้ฉันกับพี่โมเดลเนี่ย ต้องไปคุยงานกับลูกค้า
เออใช่อิงฟ้าพี่ลืมไปเลยอ่ะเดี๋ยวไว้เราไปฉลองวันหลังนะ
อีกแล้วเหรอคะ
โถอิงฟ้า หนูยังงอแงสิคะพี่ทำทุกอย่างเพื่อบริษัทหนูนะ
ก็ได้ค่ะ นี่ นาย หยิบถุงให้ฉันหน่อยสิ
หน้ามันโคตรเก๊กเลย เอ้ยไว้
นี่ค่ะ สุขสันต์วันครบรอบนะคะพี่โมเดล งั้น อิงฟ้ากลับก่อนนะคะ พิมพ์ ฉันกลับก่อนนะ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปหาลูกค้าต่อนะ
โอเคค่ะ
ไปกันเถอะพิมพ์ เฮ้ย ไม่ค่อยชอบหน้าไอ้กุยนั่นเลย
นี่ที่รักหึงมันใช่ไหม
เฮ้ย หึงก็บ้าแล้วที่รักนี่ พี่มีของเผ็ดอย่างหนูอยู่เนี่ย พี่ไปสนใจแกงจืดอย่างนั้นทำไมล่ะจ๊ะ
ถ้างั้น คืนนี้เตรียมน้ำไว้เลยนะคะ เพราะว่าคืนนี้พิมจะเผ็ดแซ่บคูณสองไปเลย
อ๋อ
ฉลองแทนอิงฟ้าเองได้ไหม
ได้ค่ะ พี่จัดให้ เออ เดี๋ยวค่ะ เราควงแขนกันค่อยไปแบบนี้ ไม่สงสัยหรอคะ
ที่รักก็รีบเลิกกับมันสิ
โอ้ยพิมพ์ถ้าพี่รีบเลิกตอนนี้แล้วพี่คว้าน้ำเหลวแน่ เอาไว้ให้มันโอนหุ้นให้พี่ก่อนเนี่ยพี่เขี่ยมทิ้งแน่
แล้วที่รักจะเขี่ยเขาทิ้งอีกคนปะเนี่ย
โอ้ย เขี่ยได้ไงล่ะคะรักขนาดเนี้ย
นี่เข้าไปได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยว อย่าลืมคิดคำตอบไปด้วยว่าทำไมเมื่อคืนไม่รับสายมัน
โอ๊ย หนูจะคิดมากเลยนี่พี่บอกอะไรให้นะไม่ว่าพี่จะพูดอะไรเนี่ยอิงฟ้ามันก็เชื่อพี่ทุกอย่างแหละเพราะมันรักพี่จะตาย
โอเค ไปค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยว
อิงฟ้า ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยฮะ ลุกมา
นี่แกกล้าดียังไงมาผลักพี่โมเดล อิงฟ้า นี่แกสมองกลับไปแล้วเหรอ นี่แฟนแกนะ ทำบ้าอะไรก็ไม่รู้
อิงฟ้า ขอโทษพี่แบบนี้เลย แล้วพี่จะลืมทุกอย่างแล้วก็ไล่กุยไม่ออกไปนอกบ้านด้วย
ทำไม ทำไมหนูต้องทำตามที่พี่สั่งด้วย
อิงฟ้า ไอ้นี่มันเล่นของใส่แกเหรออิงฟ้า แกถึงได้บ้าขนาดนี้อ่ะ
ฉันไม่ได้บ้า ฉันแค่อยากลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ แค่นั้นเอง
จะเลิกคุยกันได้หรือยัง พวกกูจะไปเที่ยวกันละ
ปล่อยแฟนกูเดี๋ยวนี้ ปล่อยให้ปล่อยไงเฮ้ย
เลิกทำแบบนี้สักที อิงฟ้าไม่ได้โง่นะ
อิงฟ้าหนูพูดเรื่องอะไรอ่ะ หนูเป็นคนผิดนะแล้วหนูจะมาตีเนียนโยนความผิดให้พี่อย่างเงี้ยเหรอ
พี่โมเดล อยากรู้ไหมทำไมอิงฟ้าถึงทำแบบนี้ พิมพ์ แล้วเธอ อยากรู้ไหม เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง พรุ่งนี้ฉันจะเตรียมชุดใหม่ให้นายนะ
จำเป็นด้วยเหรอ
จำเป็นสิ นายเป็นบอดี้การ์ดฉันนะ ไหนๆวันนี้ก็ว่างแล้ว ฉันวัดตัวให้นายเลยดีกว่า จะได้ส่งไซส์ให้ห้องสูท
ร้องไห้ทำไม
เปล่า
เนี่ย มีอะไรก็เล่าให้ฉันฟังได้นะ จ้างฉันตั้ง100,000เนี่ย เอาให้คุ้มหน่อยดิ
เอ๊ะ รถพี่โมเดลนี่นะแสดงว่าพี่โมเดลยังไม่ได้ไปกินข้าว ดีจังเลย ไปหาพี่โมเดลดีกว่า พี่เดล
เฮ้ย คลาสสิกสุดๆ แฟน กับเพื่อนสนิทตัวเองแอบกินกัน <laughs> ผู้หญิงเนี่ยนะ ชอบจังไอ้ผู้ชายแบบนั้นน่ะ
แบบไหนอะ
ก็แบบที่ ภายนอกดูเป็นคนโคตรจะดี แต่ภายในโคตรเลวไง
พี่เดลไม่ได้เลวสักหน่อย ฉันผิดเองที่ให้ความสุขพี่เดลไม่ได้
โอ้ย นี่ฉันไม่เข้าใจจริงๆนี่ เธอไม่ใช่คนผิดนะ ยังจะโทษตัวเองอีก โทษตัวเองเพื่อ
แล้วนายจะให้ฉันทำยังไง
เฮ้ เธอไม่อยากทำตัวเร็วๆดูบ้างหรอ แบบ แก้แค้นมันไง
ทำยังไงอะ
ก็ ลุกขึ้นมาทำตัวแซ่บๆให้ผู้ชายเสียดายเล่นไง มันมีคนอื่นได้ เธอก็มีได้
นี่นายจะบ้าเหรอ ฉันจะไปมีคนอื่นได้ยังไง
ได้ดิ ก็ฉันไง รวมในราคาเหมาจ่าย100,000
สิ่งที่ฉันทำ ก็เหมือนกับสิ่งที่ทั้งคู่ทำกับฉัน
อิงฟ้า อิงฟ้าคือหนูฟังพี่ก่อนนะพี่รักหนูจริงๆนะ กับพิมพ์พี่แค่ฆ่าเวลารอหนูแต่งงานกับพี่เองอะ อิงฟ้า เพชรอย่างหนูกับขวดอย่างพิมพ์อะ พี่เลือกหนูอยู่แล้วนะ อิงฟ้ากลับมาดีกันนะ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเสียเวลาแล้ว เราจบกัน อิงฟ้าจะไล่พี่โมเดล แล้วก็พิมพ์ ออกจากบริษัท
ไม่อิงฟ้า
ซึ่งมีผลตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ เชิญค่ะ
ไป ไม่เลย
แล้วแกจะเสียใจ อิงฟ้า
แกนั่นแหละ ที่ต้องเสียใจ แกได้ผู้ชายสารเลวที่มีแต่ตัว แต่แกจะเสียเพื่อนที่รักแกมากที่สุดไป คนที่เสียใจอ่ะ ไม่ใช่ฉันหรอก แต่เป็นแกนั่นแหละ
ว้าว บทจะร้ายนี่ ก็ร้ายใช่ย่อยนะเราน่ะ
ก็นิดนึง แต่รู้สึกสะใจชะมัดเลยอะ
แต่ จูบเมื่อกี้เนี่ยไม่มีอยู่ในสคริปต์ใช่ปะ
แล้ว นายจะเรียกเงินเพิ่มไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันขอแค่ จูบคืนก็พอ
สปาเกตตี้ได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ น่ากินมากๆเลย ถ่ายลง story ดีกว่า นี่ทุกคนเห็นไหมน่ากินไหมดูสิน่ากินมากๆเลยนะ มากินกันเยอะๆนะคะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปลุกมันขึ้นมา มันต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่มันทำกับฉัน ยังจะมัวมาหัวเราะอยู่อีกปลุกมันสิปลุกเร็ว
ครับครับ เฮ้ย
ตื่นได้แล้วนางเด็กบ้าตื่นตื่น
โอ้ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ อย่าทำอย่างนี้เลยครับกรุณาถอยไปด้วยนะครับ
ตายแล้วมั้ง
ยังครับยังหายใจอยู่
เด็กสมัยนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นลมสู้ฉันก็ไม่ได้แข็งแรงกว่าต้องเยอะมัวแต่เล่นแต่มือถืออยู่นะสิไม่รู้จักออกกำลังกายซะบ้าง
โอ้ย กรุณาเงียบๆด้วยครับ แล้วก็อย่ายื่นหน้าเข้ามาแบบเมื่อกี้นะครับคนเขาเป็นลมเขาต้องการอากาศบริสุทธิ์ครับ
ไปก็ได้
คุณครับ คุณครับ ฟื้นแล้ว คุณผู้หญิงยังมีอาการหน้ามืดอยู่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันโอเคละ
ดัดจริต
นางป้า
ใครเป็นป้าแก
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะครับ
ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวก็ถอยปะ
ยินดีครับ
นี่หมาป้าเหรอ
มาเรียกฉันว่าป้าหน้าฉันเหมือนพี่สาวแม่แกมากนักเหรอ
ฉันเรียกป้าก็ดีเท่าไหร่ละไม่เรียกยายอะ แล้วฉันถามเนี่ยว่าเนี่ยหมาป้าเหรอ
ใช่ทำไมยังมาทำกิริยาไพ่ๆตรงนี้นะ ฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับเธอที่ทำอาหารเลอะหัวฉันเนี่ย
ก็สมน้ำหน้าแล้วไงใครใช้ป้าหมาเข้ามาในร้านล่ะ
เออผมว่าพูดกันดีๆก็ได้ครับคุณผู้หญิง
ส่วนคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมคุณปล่อยให้ยายป้าเนี่ยเอาหมาเข้ามาในร้านอาหาร
อ๋อคือว่าจริงๆทางร้านก็ไม่ได้มีนโยบายให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้หรอกครับ
เพราะคุณหละหลวมบริการแบบช่วยๆมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไง นี่นางป้า ป้าให้หมากินจานเดียวคนน่ะเหรอ
โอ๊ยหนวกหู ไปตะโกนไกลๆนู่นไปลูกฉันน่ะไม่ชอบคนชั้นต่ำที่ส่งเสียงดังนกขู่คนอื่น
อ๋อ แล้วพูดดีที่ไหนล่ะ เขาอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ
ทำไม
ก็เขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในร้านไงล่ะ
นี่ลูกไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ฉันเลี้ยงมาอย่างดีเนื้อตัวก็สะอาดกว่าเธออีกส่วนอาหารน่ะฉันก็คัดสรรอย่างดีมาให้กินส่วนคนอย่างเธออาจจะไม่เคยได้กินด้วยซ้ำ
อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ป้าบอกว่าไอ้หมาตัวเนี้ยเป็นลูกของป้าเหรอ โอ๊ยงั้นป้าก็ต้องเป็นแม่หมาสิจ๊ะ โอ๊ย แม่หมากับลูกหมา
นี่ คุณผู้จัดการ ไล่นางเด็กคนนี้ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมว่าคุณผู้หญิงท่านนี้พูดถูกนะครับ ร้านผมไม่อนุญาตให้นำสุนัขเข้ามา คุณผู้หญิงทำผิดกฎนะครับ ผมรบกวนคุณผู้หญิงนำสุนัขออกจากร้านด้วยครับ
แกดูลูกค้าแบบไหนรู้ไหมว่าลูกฉันน่ะรวยมากสามารถซื้อร้านนี้ได้สบาย
ถึงมีเงินเยอะแค่ไหนผมก็ไม่ขายหรอกครับ
ป้าคะ ป้าบอกว่าหมาป้าสะอาดใช่ไหมคะ งั้นป้าก็กินจานเดียวกับหมาป้าให้ฉันดูสิ
ทำไมฉันต้องทำตามด้วยฉันก็มีอาหารจานของฉันคนละจานกับลูกฉันผู้ดีพอไม่แย่งกันกินหรอก
เป็นผู้ดีไม่กินใช่ไหม
ใช่
ได้
ว้ายโสโครกนี่เธอจะแย่งอาหารลูกฉันกินเหรอ
อ่ะ กิน กินเข้าไป เป็นไง อร่อยใช่ไหมล่ะ กินให้หมดด้วยนะ ถ้ากินไม่หมดนะ ฉันจะจับป้ากับลูกป้าโยกไปนอกร้าน
อย่านะอย่าทำอะไรลูกฉัน
งั้นก็กินซะสิ
อีเด็กบ้าฉันจะฟ้องตำรวจ
ตบคนแก่จ่ายเท่าไหร่
ทะเลาะวิวาทจ่ายคนละ500 บาทครับ
จัดมา ฉันยอมเสี่ยง แล้วส่วนป้าล่ะ ยอมเสี่ยงไหมจ๊ะ
ก็ได้กินก็ได้
กินสิ กินเร็วๆ
เออรู้แล้วกินไม่ต้องตะคอก
กินให้หมด เร็วๆ ก็กินให้ไม่หมดเร็วๆสิ
เออกินแล้ว กินแล้วเนี่ย เออ
สะอาดนักไม่ใช่เหรอ
เออ
เป็นไง อร่อยใช่ไหม
เออ